สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงปุ๋ยยูเรียกันนะครับว่าทำมาจากอะไรนะครับ แล้วก็มีอะไรเป็นส่วนประกอบ ภาษาทั่วๆไปยูเรียก็คือทำมาจากอากาศบกก๊าซธรรมชาตินะครับ ก็มาเริ่มที่อากาศนะครับ ส่วนประกอบของอากาศรอบๆตัวเราก็มีไนโตรเจน 75% นะครับ แล้วก็ออกซิเจน 24% คาร์บอนแล้วก็ก๊าซอื่นๆอีก 1% นะครับ อันนี้เราจะบอกแค่คร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมาย ก็คือขั้นตอนแรกก็นำอากาศมาเพิ่มความดันแล้วก็ลดอุณหภูมินะครับ อากาศก็จะเปลี่ยนสถานะจากก๊าซ ไปของเหลว เมื่อเรานำอากาศที่เป็นของเหลวมาเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยก็จะได้ก๊าซไนโตรเจน และจะแยกตัวออกมาเป็น N2 นะครับ เขียนแทนด้วย N2 ก็คือไนโตรเจน 2 และเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปอีก แล้วก็ก๊าซออกซิเจนจากอากาศก็จะแยกตัวออกเป็น ออกซิเจน 2 เราเขียนแทนด้วยคำว่า O แล้วก็ 2 นะครับ หลังจากนั้น ก็นำก๊าซออกซิเจนที่ได้ไปทำปฏิกิริยากับก๊าซมีเทน เขียนแทนด้วยคำว่า CH4 นะครับ ก็คือก๊าซมีเทนที่ได้จากก๊าซธรรมชาติ สิ่งที่ได้จากกระบวนการนี้จะได้ก๊าซ CO2 นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซไฮโดรเจนนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเอาไนโตรเจนที่แยกออกจากอากาศตอนแรกมาทำปฏิกิริยากับไฮโดรเจนนะครับ ก็จะได้ ก๊าซ แอมโมเนียนะครับ หรือเขียนแทนด้วย NH3 นะครับ ซึ่ง ยูเรียก็จะมีส่วนประกอบของแอมโมเนียนะครับ แล้วก็นำแอมโมเนียที่ได้ไปทำปฏิกิริยากับ คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็จะได้เป็นยูเรียออกมา สรุปนะครับ สรุปก็คือปุ๋ยยูเรีย ได้มาจากอากาศทำปฏิกิริยากับก๊าซธรรมชาติ ก็มีองค์ประกอบหลักๆก็คือไนโตรเจนนะครับ แล้วก็คาร์บอน แล้วก็ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนนะครับ ซึ่ง 4600 มีไนโตรเจน 46% เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลืออีก 54% ก็คือ ก๊าซคาร์บอน แล้วก็ออกซิเจน แล้วก็ไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งพืชต้องการใช้แต่หาได้รอบๆตัวนะครับ ครับนี่ก็คือ ยูเรียนะครับ ที่ เราใช้กันใน การประกอบการทำนาหว่านข้าวนะครับ ก็จะใช้ปุ๋ยตัวนี้ เร่งการเจริญเติบโตซึ่ง ก็จะมีไนโตรเจนเป็นส่วนประกอบหลักอย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้ข้าวนี่เขียว กอใหญ่แตกกอนะครับ เราก็ได้รู้แหล่งที่มาที่ไปนะครับของยูเรีย นะครับ ซึ่งตอนนี้ราคายูเรียก็ได้ขยับลงมาบ้างแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ 1,100 กว่าบาทหรือ 1,200 กว่าบาทนิดๆนะครับ 1,250 1,150 แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วก็แล้วแต่เกรดด้วยครับ อาจจะเป็นยูเรียตากระต่ายยูเรียตา ยี่ห้อหลายๆ หลากหลายนะครับ ครับนี่ก็เป็น ข้อมูลข่าวสารสำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เผื่อคลิปนี้มันมีประโยชน์ นะครับ ครับขอบคุณครับ